อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง หลวงปู่อุดมทรัพย์ สิริคุตโต วัดเวฬุวันธรรมาราม อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่บุญหลายวัด
มณฑลพิธีอันเป็นมงคล เพื่อจะได้จุดธูปเบิกสาร
พระพรหมพนมวันทา
เทว บุญธรรม
พระพรหมพนมวันทา ขอบูชาปู่พญายมขอ บูชาปู่พญายมนะโมปะโตเมตัง นะโมปะโตเมตังปะชีวานังสุขาโตปะชีวานังสุขาโต ยมราชองอาจฤทธา ยมราชองอาจฤทธาขอผู้ฮักษาลูกหลานอยู่เย็นขอผู้ฮักษาลูกหลานอยู่เย็นบำเพ็ญบุญสร้างปางใด บำเพ็ญบุญสร้างกรรมใดขอผู้ไว้ใจให้ลูกหมดทุกข์ขอผู้ไว้ใจให้ลูกหลานหมด ทุกข์ จุติติตาเมตตา จุติติตาเมตตาขอให้นิพพาสุขโตจุติขอให้นิพพาสุขโตจุติ ชีวิตตังนิพพานังวันทา ชีวิตตังนิพพานังวันทาองค์ปู่ฮักษาชีวิตข้าทั้งปวง องค์ปู่ฮักษาชีวิตข้าทั้งปวงสาธุชนสาธุชนแส่สองสาธุชนสาธุชนแส่สองสรรเสริญย่อยองยมราเทวาสรรเสริญย่อยองยมราเท วาราชายมโลกเดชา ราชายมโลกเดชายอกรสักกาละวันทายอยืนยอกร
ผาบุตร ล้อมไปด้วยอิติสาวก 80 รูป เอกทัตตะในด้านต่างๆ
กราบ
นะครับก็จะมีพระเกจิอาจารย์และก็อาจารย์ฆราวาสร่วมกันทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับก่อนเข้าสู่พิธีเดี๋ยวเราจะขอขมากรรมกับองค์ พ่อปู่พญายมราชกันนะครับสาธุ นะโมตัสสะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า องค์สมเด็จ
องค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธ
ขอบูชา
ขอบูชา
พระธรรมคำสอน
พระธรรมคำสอน
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
มีสติปัญญา
มีสติปัญญา
อันล้ำเลิศ
อันล้ำเลิศ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูอาจารย์
คุณครูอาจารย์
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
บางคน
ได้เลิกอันเป็นมงคล
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมเพรียงกัน
พร้อมเพรียงกัน
กราบสักการะ
กราบสักการะ
องค์เจ้าปู่พญายมราช
องค์เจ้าปู่
นิธิตานัง
นิธิตานัง
จุติจิตตัง
จุติจิตตัง
พระยัญจา
พร้อมเพรียงกัน
น้อมสักการะ
น้อมสักการะ
ในพิธีบวงสรวง
ในพิธีบวงสรวง
พิธีสักการะ
พิธีสักการะ
องค์เจ้าปู่พญายมราช
องค์เจ้าปู่พญายมราช
ในวันมงคลวันนี้
ในวันมงคลวันนี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายความเจริญก้าวหน้า
มีความเจริญก้าวหน้า
อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์นะ
ด้วยเดชะ
เทวานัง
เทวา
ประสิทธินัง
ประสิทธินัง
จุติจิตตัง
จุติจิตตัง
พญายมราชานะ ต่อไปนี้ครับจะเป็นพิธีสักการะโดยอาจารย์
Buddhāya dhammāya sahassakoti devānaṃ brahmā devānaṃ samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā.
เทวา
อัครา อิติมันโต สุขี นันทะ ทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปสาสติ พุทธันทนัง อธิ ยสัสสุ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุ ระอิ กุมภุรุ นันวาน ระผู้ยา ผู้กำกับและผู้พัฒนา สะ มะอะอุ อะธิกะโมรา อิ เทวานัง มหา สาตาอุ อะ มะมะ มันตา อะสวาหะ มะหา มันตา มะอะโอ โรปโยโยยัง
ความดีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำในภพภูมิชาตินี้ ข้าพเจ้าขอเบิกกับท่านท้าว
โอมสาวสา สาวาหา โอมสาวสา สาวาหา อิติปิโสภควา อิติปิติ สุริยโตโลเก อเวทัสสุ จะมหาลาโภ สาวาหา โอมนะโม สาวสา สาวาหา สาธุ อธิษฐานนะครับ แล้วก็ปักนะครับ คโต สิทธิเตโช
ลาบูชา บูชาย่อก่อนลูกลำฟอนบวงสรวงเจ้าองค์เท วา แห่งศรัทธาบูชาวันทาเจ้า ลำถวยเจ้าให้เป็นมงคล นเกรียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ได้พังพวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สิริเนาด้วยนาดอ่อนถวย ทรงสลวยสวยดังเดือนเด่นใครต้องเห็นเป็นมนต์นาดนางใน แดนสวรรค์สันฟ้าสุลาลัยที่พบแดนใดลำถวยไทยว่าบูชา ลำบวงสรวงปวงข้าลำฟ้อนยกยอก่อนบวรเท้าเทวา เสด็จไทยส
ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกการเรนะ ตังธัมมะสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสังฆนตายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา จุติยมปิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง โส หะเย
สาธุ
ตังรัตนา ย วันโต เต
เทียนนี้เป็นเทียนทั้งเก้าเล่ม แล้วก็โลกุตตรธรรมทั้งเก้า นะจ๊ะ สาธุ ขอเชิญ เรียนเชิญ สาธุ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
Namāmi uttamaṃ dhammaṃ sattānaṃ sotthi. สัมพุทธศาสดา บริสุทธิ์สิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดา สวัสดิ์ให้ปรากฏในตนได้สามารถ ด้วยเดชอำนาจแห่งความนมัส
ประสิทธิเม ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอน้อมบูชา น้อมสักการะ เป็นมหามงคล ประสิทธินัง นวจิตตัง จิตตะเทวานัง จิตตะนฤชานัง ข้าพเจ้ากระทำสิ่งใดผิด
กระทำสิ่งใดผิด
ด้วยกายกรรม
กายกรรม
ด้วยมโนกรรม
และทาง นิคมชนบทนครราชธานี ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิเวสัญจะพุทโธเวหังคากังมาจารันทวันจะสัญจะสหัสเกธัมโมเวอัมภะกังปาทารังปัญญสตสหัสสานิสังโฆเวอัญญสัพเพธัมมาชนะเจมิหังสัพเพสังฆาหันตวาสัพเพอุปันทเวอันตรายาปินะโมพุทธายวินาศติอเสสโตยะถาโมเวธัมมากังปังกังมากังปาการังนามามิสิรสาอหังสัพเพพุทธาชนะเตตาเตสังฆังปัญจสังฆัญจะสัพเพธัมมาชนะเตตาอาทะเรนะนามามิปันทเวอุปะเนกาอันตรายาปินะโมพุทธายวินาศเลสสะสะเกธัมโมมานานาสหัสสานิสมาธิยามินาทิเทรุติคตติอาโปวัสสะโสตุยังนิพพานังมาส นิจิเต นะมะพะสัจจภะกาอุนะมะวรังเอเตนะสัจวัเทนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอนะโหตุเตชยมังคลังสัมมโลภวินิโมโต สัพพสันตาภเวรมเทกันโต ยะถา ติ โพ ชานิ โพ โต ยานังนันทิวัตโนเอวะตวังวิชยเตเสเตปะทวิโปคะเรอภิเสเก โตปะโมทติสุนสยตังพระมจา ปะทากินังปะทากินังมโนกเตปะทากินังปะทากินังอิตตวานลพันตาเท ปะทากิ ตาปะตา เทพุทธา ปะราปะตาปะ
ผมคุลุกคุลุกกุสิปุขนากุสิปุขโมตุเทโสภควานโมพุทธายะอาสังวิสโรกุสะอุภะสังวิทาปุกายะปะอาปามุจปะตุมังสังมังคุ
ต่อแถวรูปมาแจกด้วยครับ
โอมหาด้วยกลัวมันรวยรวยจริงรวยทำงานนะเจ้าดีสีเจ้าเกินจังหวะเปิ้นก็ว่าเจ้าดี
เอารูปมาด้วยนะครับรูปสี่ท่านอย่าเพิ่งทำนะครับคนเจนี่อย่าเพิ่งกลับ
คนทุกข์ขนาดขนาดแต่แขนจะซบแรงเสาแรงกระแรงซบเจ้าได้เงี้ยเสียกระเสียคนโตเวียกลาง
ต่อไปครับ คุณกองอีกครับเราลำดับที่หนึ่ง
เออถ้าเราสั่งนะปราสุภาก็สมแรงเมตตาพยาพยาบาลตั้ง
คุณกองอีกปัญญา ต่อไป
จะเป็นงูที่ดูจะฟันพระเจ้าโคจะดังแสงเมืองนางมีตาเบี้ยคุณว่าได้มือยังไม่ได้ว่าปิดมันใจระงับปิดปากปิดตาปิดตังจะหูตังมังจะหู
ครับ กองอีกครับ ต่อไปลำดับที่หนึ่งครับคณะกรรมการครับคุณนิพนธ์
สังฆังมังจะคูนะอากาธานามานิกัมมังสังฆังปโตเมตังพระชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติเฮงปังรวย
ยกมือและครอบครัวครับ